Morning ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเรามีคอนเทนต์หนึ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว แต่ว่าเรานั้นเพิ่งจะว่างทำ ไหนๆว่างแล้ว เราจะมาทำคอนเทนต์นี้กัน มาดูกันว่าเป็นคอนเทนต์อะไร แต่ว่ารอแป๊บหนึ่ง
One hour later.
ตาดา มาแล้วจ้า ก็คือว่าทุกคน ฉันมีมหาลัยแล้ว ดีใจ ก็คือว่าวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ที่ไปสอบสัมภาษณ์ที่สวนสุนันทามา คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการละคร นี่ขึ้นรูปหน้าคณะเลย ปึ้ง ก็คือว่าไปถึงใช่ไหมรุ่นพี่ก็ให้นั่งเป็นแถวตามลำดับคน ฉันได้คนที่62เว้ย พอนั่งเป็นแถวเสร็จใช่ปะ รุ่นพี่ก็พาขึ้นไปบนโรงละครคณะ ไปนั่งตามลำดับเลยบนโรงละคร ไปถึงก็นั่งนั่งนั่งไปเรื่อยๆ พออาจารย์มาถึงอาจารย์ก็บอกว่า อ่ะ ใครมีคลิปแสดงก็เปิดรอไว้เลยนะ พอถึงคิวสัมภาษณ์ก็เอาไปให้อาจารย์ดูได้ ฉันเลยเปิดคลิปนี้เลยจ้ะ
หนี้ สินรุงรัง ต้นบางดอกบางเพราะงูเขา มากิน ช่วยไม่ได้ จำนองเขา ขาดเท่าแก่มาวัดยึดกรรมสิทธิ์พื้นดิน
ใช่ไหม แล้วพอก็ก่อนหน้านั้น ฉันไปถามรุ่นพี่มาว่า เอ๊ะ ก่อนไปสอบอะ ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แต่ในกำหนดอะมันเขียนไว้ว่า พอร์ตไม่จำกัดจำนวนหน้าเว้ย นี่ พอร์ตไม่จำกัดจำนวนหน้า แต่ฉันทำมาตรฐานไปเลยว่า 10 หน้าพออย่างนี้ ถ้าน้องคนไหนอยากดู direct face มาได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ รุ่นพี่ก็บอกว่าบางปีเขาก็ให้แสดง แล้วก็ให้บทมานั่งอ่าน แล้วก็กลับไปแสดง ฉันก็แบบ ยังไงดีวะ แต่ที่ฉันโดนมานะ ฉันไปนั่งอ่านบทหน้ากรรมการเลย ไปถึงฉันก็อ่ะ นั่งอ่าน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 สักพัก ก่อนหน้านี้แนะนำตัว อ่ะไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสิ เราด้วยความที่ว่าเรียนสายภาษาไง อังกฤษจำไม่ค่อยได้ ฉันเลยไปพูดไปว่า ภาษาอังกฤษจำไม่ค่อยได้แล้วอะครับ จำได้แต่ฝรั่งเศส อาจารย์ก็ว่า อ่ะ งั้นลองพูดมา ฉันก็เลยพูดไปว่า Bonjour monsieur mademoiselle moi je m'appelle เศรษฐวุฒิ J'ai 17 ans je suis élève de l'école พระปฐมวิทยาลัย ประมาณนี้ ฉันก็แบบ อ่ะ โอเค แนะนำตัวไปแล้ว อ่านบทก็แล้ว อะไรก็แล้ว อาจารย์พอสัมภาษณ์เสร็จใช่ปะ อาจารย์เขาก็ถามว่า มีอะไรอยากจะบอกไหม มีอะไรอยากจะถามไหม ฉันก็ตอบว่าไม่มีครับอาจารย์เขาเลยถามกลับมาว่าถ้าติดเนี่ย จะมายังไง จะอยู่ยังไงจะไปกลับหรือว่ายังไงใช่ไหม ก็64 65 66ฟังไปเรื่อยๆนะ เรื่องมารยาทเวลาไปสัมภาษณ์อะสำคัญนะ ไม่ใช่ว่าเรานึกจะนั่งก็นั่งนะไปถึงดูกรรมการด้วยว่ากรรมการให้เรานั่งหรือยังถ้ายังไม่นั่งเราก็พูดกับกรรมการว่าขออนุญาตนั่งนะครับแล้วเราค่อยเลื่อนเก้าอี้แล้วเราค่อยนั่งแล้วเราก็วางพอร์ตวางผลงานวางอะไรก็ตามนะ แล้วก็พออาจารย์พูดว่าอ่ะแนะนำตัวได้อ่ะแล้วเราค่อยพูดหรือถ้ากรรมการไม่พูดเราก็พูดว่าขออนุญาตแนะนำตัวนะครับอย่างนี้ ครับค่ะอย่างนี้พูดให้เป็นมารยาทแบบว่ามีมารยาทไปนิดนึงเนาะเวลาไปสัมภาษณ์อย่างนี้ เป็นยังไงบ้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเด็ก64 65 66ต่อไปเรื่อยๆนะน้องคนไหนที่มีข้อสงสัยก็ทักเฟซมาได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ส่วนใครที่แบบว่าเอพี่แล้วแบบว่า ข้อสอบล่ะพวกข้อสอบมันเป็นยังไง9วิชา GAT PAT อย่างนี้โอเน็ต เดี๋ยววันหลังพี่จะมาทำคลิปให้ มาแชร์ประสบการณ์ว่า GAT PAT 9วิชา โอเน็ตปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงออกเรื่องไหนเยอะที่สุดหรือว่าออกเกี่ยวกับประเด็นไหนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย